แกะกล่องจุ่มกันค่ะ
ว้า
แฟนคลับส่งมาให้นะคะ
ว
กล่องไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ
ทำไมล่ะคะ
แล้วก็มีกระดานเขียนเขียนได้แล้วก็ลบได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เก็บตรงนี้นะคะ
มีอะไรอีกคะ
ลบได้กดลบได้ แล้วก็ มีปากกา มีสอมาทำไมไม่รู้
อ้าว
ให้เอามาเขียนละมั้ง แล้วก็สุดท้าย กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม2 ล้านจะไปแจกกล่องสุ่มลาบูบูให้ค่ะ
ว้าว อยากได้
อยากได้กดไลค์กด Subscribe แกะเทปได้เอากล่องมา
อ้าว ทำไมอะ
จะติดไว้มันไม่มีที่ติดอ่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮ แกะไปกี่รอบแล้วเนี่ยค่ะ
เคยซื้อมาอยู่แต่มันแพงมากก็คือแฟนคลับแต่วันนี้แฟนคลับส่งมาให้ค่ะ
แฟนคลับที่ไหนคะ
คือชื่อว่า
ว้า
ไม่รู้แหละไม่รู้ชื่ออะไร แต่ว่าเป็นแฟนคลับ
<chuckles>
FC
จริงเปล่า
แล้วก็มีอันนี้นะคะเป็นกบเหลาดินสอ แฟนคลับอยู่ตรง แฟนคลับส่งมาให้ คืออันนี้จะเป็นอันนี้20,000
โอ้โฮ
อันนี้ 10,000
แพงเวอร์
อ่ะอันนี้ 80
80 บาท
ใช่ แล้วก็มีดินสอ20 บาท
20 สตางค์
ใช่ มีสมุด อะไรเนี่ย
แมงคาบ
จะเอามาทำไม แค่อันนี้นะ
อ้าว เท่าไรคะ
5 บาท
5 บาท
แค่นี้เอง
ถูกมาก
ถูกมากเลย แล้วเอามาทำไม มี อันนี้นะคะเป็นสมุดนะ400 บาท เอ้ยไม่ใช่
โอ้
4,000 บาท
4,000 สตางค์
4,000 สตังค์อ่ะอันนี้40,000 สตังค์
โอเค
แพงเวอร์ อันนี้3 ดอลลาร์สตังค์
มีด้วยเหรอ เขามีแต่ $3
4 ดอลลาร์สตังค์
<chuckles>
4 ดอลลาร์
มั่วจริง ๆ
นี้40
45
45 บาท
ที่ไหนคะ
โอ้
ที่ไหนคะ
โลตุส
<chuckles> ไม่ใช่
โลตัส แมคโคร
หมดยัง
อ่ะอันนี้เป็นกระเป๋า35 บาทซื้อที่เซเว่น
ที่ไหนคะที่ไหนคะ
ที่เซเว่นสั่งได้
ใครซื้อให้คะ
แฟนคลับ
แฟนคลับชื่อว่า
พี่เตย
ไม่ใช่
อะไรอะ
ข้างแม่
ฮะ ฮะ
<chuckles> ไม่ใช่ พี่บี
อะไรเนี่ยพี่วิ ซื้อ มาให้นะคะชื่อว่าพี่วิ อุ้ย คนนี้ซื้อมาให้
ใครคะ
$5
ใครซื้อคะ
ยายแหม่ม
สุดสวยปะ
ใช้สุดสวย อ่ะอันนี้ 60,000 เอ้ยไม่ใช่
60,000 สตางค์
70,000 70,000
70,000 กีบ
70,000 สตางค์ มาแกะดูกันเถอะ
หมดแล้วค่ะ
มาแกะกันค่ะ
เราเป็นคนตลกนะเนี่ย
มีลาบูบู
ของจริงของปลอม
ของปลอม
<laughs>
ของจริงยังไม่มีอันนี้ก็ของปลอมให้ได้
ต้องได้กี่ซับก่อน ต้องได้กี่ซับก่อน
30,000 ซับ กด subscribe นะคะ
บ๊ายบาย
เยอะยังไม่ได้แนะนำมีลาบูบูห้อยได้
อ้าวเหรอ
แล้วก็มีอันนี้นะ
หมดยัง
เราจะแกะก่อน
แม่ปวดแขนแล้วนะ
อย่าเพิ่ง จะถ่ายคลิปอยากดังก็อยากดังแต่ว่าเมื่อยแขน
ใช่ ขอร้องแฟนคลับ
ตุ๊กตาล้มลุกสีม่วง
มันลุกได้ปะ
ลุกได้เขามี
แล้วมันล้มได้ปะ
ล้มได้
แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตุ๊กตาล้มลุก
เออ
แล้วก็มีให้ลุ้นมีให้ลุ้นเป็น secret
อันนี้ใครซื้อให้คะ แฟนคลับ
ป้าฟอก
ป้าฟอก
ซื้อให้
หมดยังคะ
ยังค่ะยัง แล้วก็อ่ะอันนี้อ่ะ แฟนคลับซื้อให้ก็คือ ป้าหน่อง ป้าหน่องนะคะ
ค่ะ
เขาชื่อว่าป้าหน่องอยู่ที่ทำงานแม่นั่นแหละ หัวหน้าแม่ แล้วก็มีอันนี้นะ ยายแหม่มซื้อให้ มาเปิดดูกันค่ะ
ยาวไปแล้วค่ะ คลิปเนี้ย
แกจะได้ไหม
คลิปนี้ยาวไปค่ะ
ได้สิ มาดูกันค่ะว่าจะได้สีเขียวไหมคะ สีเขียวว้าว สีเขียว
รู้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
รู้แล้วค่ะ รู้ทุกวันเลยค่ะเพราะว่าเปิดมาก่อนชาตินี้แล้วค่ะ มีอันนี้
เอาบ๊ายบายแฟนคลับก่อนค่ะ
ยังค่ะยังไม่จบนะคะแค่นี้ยังไม่จบ
ยังอีกเหรอ
มีอันนี้ด้วยแมงสาบใส่กระเป๋ายังได้ ปากกาอันนี้ไม่ใส่ อันนี้ก็ใส่ได้โอ้ย ใส่ได้ แฟนคลับซื้อมาให้นะคะ อันนี้เป็นปากกาเขียน
พอแล้วค่ะ
แต่ว่ามันหมดแล้ว
คลิปยาวแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วก็ให้ติดตามน้องพาขวัญล่ะคะ
บ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ บ๊ายบาย
จุ๊บ
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย